いいの。すごいね。かわいい。นี่คืออะไร สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นในเมืองกันเนาะ ก็ไม่ได้ vlog นานแล้ว เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ เย้มาเสิร์ฟแล้ว วันเสาร์ช่วงบ่ายคนเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะไป Sunshine City กันนะ คนเยอะมาก ได้ข่าวแว่วๆว่าเดือน 9จะปิด ซันชายซิตี้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วกาชาปองเดพาโตเอ้ยそんなに広いの
大きいの。
โอ้อันนี้ก็คือ map นะ今どこあ、入り口はここ。こう入って、右か左。
ここ。ああ。
可愛くない？見て。โอ้ยน่ารักอ่ะ何書いてある？ガチャポン。
ガチャポン。
ヒロ見て、これ何？
唐揚げって書いてある。
唐揚げ。え、ちょっと、
唐揚げの、
形？
ああ、食べれない。
え、これは面白い。
卵の、あ、
โอ้かわいいดูชินจังดีทุกคน น่ารักว่ะ โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Exclusive เกนเต โอ้มีเขียนประวัติด้วย
1977。
1983 1991เป็นราคา200 เยน子供の時さ、
うん。
ヒロは何が好き？
何が好きだったかな、あんまりやんなかったかな、ガチャ。
本当
うん。
やってなかったのあんまり？
あんまりやってない。
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ของดิสนีย์นี่คือแบบไม่เคยทำให้ผิดหวังいくら
300円。
300円。เฮ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วอ่ะ นี่เรามาอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซน แคปซูล toy
珍しい。
ดูดิ มีแบบว่าพ่นน้ำออกมาได้ด้วย นี่อะไรเนี่ย
めちゃくちゃマニアック。
うん、すごいね。
お、
うん。
すごいいっぱい。
うん。ヒロชอบ Star Wars มากเลยนะคะ
<laughs> あったな、お、
โอ้
いいやん。
อ๋อ
組み立てるんだ。こんな感じなんだ。カプセル入ってないんだ。
なるほど。
そういうことね。へい。
จากฮิโร่ถึงเพื่อนเพกที่ชื่อลินนะคะ
お、
ฮิโร่จะได้อะไรนะ何何何何もう開けちゃうの？
なんだこれ。じゃあ
うん。
あれじゃない？組み分け防止。
โอ้ลินได้หมวกไปนะจ๊ะ เทคอยากได้อันเนี้ยこれ欲しい
はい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 。
どっちか行くよ。どっち？右？
右。出てきてない。
じゃないじゃないじゃない。
<laughs>
かわいい。
めっちゃなんか赤ちゃんみたいな顔してる。
เยอะมาก ตั้ง3,000กว่าชิ้น
あれ、
ว้าว คนเยอะมากๆ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปห้างลูมิเน่นะคะ
Here we go, it's all about you, it's all about me, it's all about what we do. Making art, you and me, trying to find something to believe.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพาซ่านะคะ ตอนนี้มีแบบ Green Day ของบ้านเรามาขายด้วยนะ ราคาอยู่ที่ฮิโรโนะโอคุระไนเน่
ない。
Running wild, I ain't running free. Still got a lot of shit left to see.
ก็คือตอนนี้นะคะ กลับมาที่บ้านแล้ว
Stuck in this town, the town stuck in me.
เพราะว่าเหนื่อยจากเดินที่อิเคะบุคุโระมาก
Always trying to find another reason to leave, but we sit at home
คือคน เยอะไปหมดเลย แล้ วก็มาเปลี่ยนเสื้อให้มันเบาขึ้นนะคะเดี๋ยวจะไปซุปเปอร์
all alone.
กันค่ะ
Hoping one day our names will be known. 'Cause I'm stuck on the bottom, trying to feel on top. Wishing everything would just come to a stop.
ฮิโรมิเตะこっち。บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ที่โตเกียวอุ่นแล้วนะคะ ประมาณ 15 องศา ส่วนช่วงเช้าก็ยังจะประมาณ 8-9 องศานะคะ
'Cause we're trying to fill the holes in our souls, trying to feel the music, let it take control.
でかっ。
โอ้ ใหญ่มากเลยอะ 99 เยน 200 กว่าเยนนะจ๊ะ 60 บาท
何ですか？
นิงนิโกะนะคะ กระเทียมเนาะ 100 เยน 30 บาท ลูกละ10 กระเทียมนี่เป็นของจีนนะคะ จะถูก ถ้าเป็นกระเทียมญี่ปุ่นจะแพง แค่เนี้ย 200 เยน 60 บาท
1800円も。
どうやって食べるの？
鍋。
แล้วก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็กลับมาที่ห้องเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ว่าวันนี้ที่ไปเล่นกาชาปองอ่ะ เราได้อะไรมาบ้าง โอ้
中に入ってる系ね。
อืม
でも大体これあれでしょ？これが顔。
อืม
はあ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 。これが体。頭を差し込んでください。
はい。
以上。入れましたと。
はい。
完成した。
ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นของเพกนะคะ
ほう。ほう。これは捨てていいって書いてあるから捨てる。
はい。
すごいパーツ入ってる。おお。これは組み立てるのは難しそうだね。これ鼻かな？
โอ้ อืมน่ารักจังเลยอ่ะ400円だっけ
これ400円じゃない？
400เยนดีอ่ะ น่ารักมาก และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาวันนี้จากกาชาปองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกาชาปองน่ารักไหม ก็คลิปนี้ก็วันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดหนึ่งวันของเพชรกับฮีโร่เนาะว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้าง ก็วันนี้ก็ไปอิเคะบุคุโระมาเนาะ <laughs> 話したいことある？
ないです。疲れました。
<laughs> แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะคะ จนวันนี้นะคะ แล้วก็มียอด follower 1,000 คนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 1,000 นิดๆแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
มา
ก็ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ PKPEACE Channel นะคะ แล้วก็จะพยายามมีเวลาทุ่มเทกับการทำ YouTube มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกับงาน <laughs> 時間あまりないよね、ヘクとヒロは。
ない。
じゃあ頑張りましょう。
しょうがない。はい。頑張ります。
ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆให้รับชมได้มากขึ้นนะคะ พูดแล้วก็งง ก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Up the smoke if you're too high. You're never gonna come back down. And you said that it was Jesus.